ยาลงยังไม่ลง
แล้วเดี๋ยวลงวันนี้ลืมอยู่ในไอสิบสอง
ไปไหนเนี่ย เฮ้ยหนูแต่งตัวฮิปฮอปมากเลยนะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ไหน
สวยใช่ไหม่
นี เป็นไงเป็นไง
ได้ดู
เป็นไง
ดูดูผัวแต่งตัวดิ
ดูฉันหมอ อันนี้ดีกว่าชุดเมื่อวานเข้าไล่นะชุดเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนี่มัน นี่มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นฉีดสิว
อันนี้คือเทเทวดากับ
อันนี้คือเทวดากับกุลา
นางฟ้า
กับกุลา
นี่ยังยังไม่ได้แต่งหน้า
ยังไม่ได้แต่งหน้า
ยังยัง
หน้าสดไม่มีผ่อน
นี่นี่นี่ขนาดยังไม่แต่งหน้านะ ยังไม่แต่งหน้าเลย
แล้วใส่แว่นทำไม
ตอนนี้คือแสบตา
นี่จะไปไหน
ร้องเพลงหาเงินเลี้ยงผัว
แต่งตัวเท่มากเลย เอาตอนนี้ไอ้บักโยไม่ค่อยสบายนะ
ค่ะ
อืม
ไอ้บักโย
จะมีจะมีใครมาแทนมามามีใครมาช่วยมาให้ดูหน้าก่อนแต่ว่าพี่ขาวกว่า
บักโย
นี่บักหมก
ปิดโยโยปิด
นี่บักหมกไง
ปิดปิด
นี่บักหมก อ่า
ปิดเครื่องก่อน
นี่คือคือคือบักหมกนะฮะ
ปิดก่อนปิดก่อน
เอ่อบักหมก ไปไหนบักหมก บักหมกบักหมกตัวนี้คือชอบโพสฮะ โพสทำเฮียอะไรนิดก็โพส เอ่อปลูกมะเขือเทศต้นเดียวก็โพส
อ้าวทำไมมันถึงชอบโพสอะพี่
วัวคลอดก็โพส
ไม่
อ่ะ ไปส่งมะเขือเทศก็โพส
เวลามีเมีย
แต่มีเมียโพสว่าโสด
เออ
โสดเฮียอะไร
มาวันละกี่คน
ตอแหล
เออ
ไอ้บักหมดนี่ไอ้บักหมดที่บอกไอ้บักหมดกับบักพลเนี่ยใกล้เคียงกันเลย
คนไหนอะ
เนี่ย แม่ง บักแข
บัก
ไม่รับสักอย่าง แหม
มันมันเดินเหยียบตีกันเหรอวะ ไอ้บักยอ
รับดีไม่รับชอบ
ขี้ไว้ขี้ทิ้งไว้
เออโยนขี้โยนขี้ที่ไหนทิ้งอีกวะ
โสดฮะเฟซบุ๊กเขาบักหมดเชื่อนะ
เออ
น้อยลุงโลด
ลุงโลด
อ่า ตัวอะไรยอตัวอะไร
ภาษาอังกฤษพิมพ์
ภาษาอังกฤษ N O Y
ภาษาอังกฤษ N O Y
เออแล้วก็ R U N G ลุงแล้วก็โลดตามภาษาอังกฤษเลยนะคะ
R O T
อ่า
เออ
เขาจะบอกว่าโสด
โสด ทำไมโสดตลอดเลยอะ
โสดไม่บอกบักหมกโสดไหมโสดอ่า
สดอ่า
โสดโสดคำพูดโสดแบบนี้ดูปากเลยพี่
โสด
ไม่ปากนี้ไปย่าปากอย่างเงี้ย
โอ๊ตอืมโอ้แต่
โสดจริงๆ
วัว
กัดฟัน
ด้วย
คอลูกบักหมกโพด
กัดฟัน
โสดเอาพี่เป็นใครอะพี่นัทสวัสดีค่ะ
บักหมกไป ไปปลูกมะเขือเทศสองต้นบักหมกโพด
มารับพี่สมจิตเหรอ
จิตอยู่ไหน
บักหมกไปส่งมะเขืออะไร
พี่พี่ มารับสมจิต
สมจิตอยู่ไหนอ่ะ
เอา
สมจิตอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับบักหมกก่อน
น้อย ไปเรียกมัน
อยู่ไหนอะ
น้อง
เดี๋ยวก่อนแฉบักหมกก่อน
ยังไง
เออ
บักหมกเขาไปเหยียบ เท้าบักพงมา
อืม ไปมานี่หว่าไปมาตอนนั้น
โอ้ยบักหมกมันไปมา
ไปไปจริงไปจริง
ไอ้บักหมกมึงไปเหยียบหน้าบ้านเขาเลย บักหมก
โอ้โห
เขาว่าอะไรนะ
เอานี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน
นี่ก่อน
เอาทีละเรื่อง
อืม
เอ่อวันนี้บักหมกเดี๋ยวพอไปพอบักหมกให้สังเกตใน เฟซบุ๊ก นะ พอไปถึงปั๊บเขาไปถึงที่หมายปั๊บบักหมกจะถ่ายรูปกล้องหน้าแล้วก็โพสต์ทวิตเตอร์แล้วก็โพสต์ว่าไงวันนี้ว่า
เออ
ไม่ไม่รู้ไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไม่รู้เที่ยววันนี้มาสปาผิวนะ
อ้าวไม่รู้จะไปไหนเออ
ไปไหนดีไม่มีที่ไป
เออ
คนโสด
เออ
เออ คนโสดไม่มีที่ไป
เฮ้ยมันโสดจริงๆมันโสดจริงๆ
โสดไหมโสดไหม จ้ะ
โสดจริง
เพราะอะไรถึงโสดอะพี่
สดสดไหม
ๆแต่แต่แต่บักหมกบักหมกนะฮะ ไม่มีเมียนะ
ไม่มีใครเอาค่ะ
ไม่มีเมียครับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบบุหรี่
ไม่เล่นการพนัน
ไม่เล่น ไม่อะไรสักอย่างเลยเป็นคนจิตใจกว้างขวาง
ไม่เที่ยวกลางคืน นะไม่เที่ยวกลางคืน
รักเพื่อนฝูง
คือ
ที่พูดมา
ขยัน
ค่ะ
ขยันมากตื่นตีสี่
ตีสี่ตื่นแล้วเป็นคนดีมากตีสี่
ตื่นตีสี่นอน นอนตีสอง
มาตีสองเป็นคนที่รับผิดชอบต่อเป็นหน้าที่
นอนวันละสองชั่วโมง
ก รู้กตัญญูหาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง
บักอ่า เมื่อเมื่อคืนบักนัดตกใจเลย
ว่า
บักนัดโทรหาบักหมกว่า
อะไรที่ไหน
บักหมกคืนนี้เราวงที่ไหน
อืม
บักหมกเหมือนคอมพิวเตอร์เลยรีบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ทุกที่กี่ก้าวกี่ก้าว
แล้ว แล้วทีนี้บักนัดถามว่าแล้วมันมีสถานที่ที่ อ่าใกล้ๆไหมบักหมกว่ามี
อ่า ตรงนี้ตรงนี้
แต่เป็นงานปิด
งานปิดมันไม่ค่อยสนุกต้องไปอีกที่นึงอ่ะที่ว่าเลยแยกนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็งง ก็งงว่าบักหมกมันเป็นตะโป นางรำได้ไงวะหรือว่า
มีตารางมีตารางอยู่ในสมอง เขาจะมีทริปการเดินทางอยู่ในในนี้เลย
ถ้าใครอยากรู้รำวงเพชรบุรีนะฮะ
เออ เออเออ
ติดต่อมาที่บักหมก
เออ
บักหมกโสดนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องตอนบงอย่างเดียวนี่เห็นเขาบอกว่าเรื่องนั้นด้วย
เรื่องอะไร
ไอ้นั่นไง
อ๋อละถ้าร้านหมอนวดที่ไหนใครมาเพชรบุรี
เมื่อยใครปวดเมื่อยใครปวดเมื่อย
ไม่รู้จัก ร้านหมอนวด
อืม
ติดต่อบักหมก
เออ
อ่าบักนัด
ครับผม
ตอนนี้สนิทกับบักหมกระวัง
ค่ะ
ระวังเจรู้
ไม่เมื่อกี้บอกอะไรอีกสรรพคุณที่ดี
ไอ้หมกไอ้หมกมันเป็นเอมันเป็นแอดมินนะ
ดีเอาใจ
ไม่
ไม่ใช่
เอฟ ซี
เอฟซีเอฟซี
ไม่ใช่ไม่ใช่แอดไม่ใช่แอดมิน
ไม่ใช่มิน
เป็นเจ้าของเพจ
เจ้าของเพจ เป็นเจ้าของเพจเป็นคนดีจิตใจดีเลี้ยงดูคนได้เก็บเงินเก่งบอกว่าคนเราหาเงินเก่งอ่ะไม่เท่าอยู่ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกแต่เก็บเงินเก่งอ่ะสุดยอดน้อยเป็นงั้นเลยน้อยอ่ะที่พูดมา
อ่า
แล้วมีอะไรสุภคุณดีๆอ่ะ
มันดีทุกอย่างเลย
ยกเว้น
มันชอบพูดโกหก
เรื่องไม่ดี
ยกเว้น
มันชอบพูดโกหก
เรื่องไม่ดี
ไม่ใช่พี่นัททุกอย่างน้อยดีหมดแต่ว่ายกเว้นอะไร
มันชอบโกหก
ทำไมไปโกหกทุกเรื่องที่พูดมามันจริง
โกหกหมด
อะไรนะ มีวันที่เจ็ดไปไหมเขาถามพี่นัท
บักนัด
ครับ
เขาถามอะไรเนี่ย
บักหมกเขาถามเนี่ย
ที่เคยไปกันมาเมื่อคืนน่ะ
เขาชวนไปวันที่เจ็ดเนี่ย
เออ วันที่เจ็ดไปไหมที่เจ็ดงานใหญ่งานใหญ่
นี่เจ็ดงานไหน
กี่วงกี่วง
กี่วง
กี่วงกี่วง
กี่วง
สามคณะ
สามสามวงเลยเหรอ
อ่าสามคณะสามคณะ
เออสามวงกันเดี๋ยวดูตารางก่อนก่อน
เออนี่ก็มีตาราง
วันนี้วันที่สี่
ดูสิ
อีกสามวัน
ห้าหกอีกสองวัน
ไม่ได้
ห้าอ๋อ
อีกสองวันเฮียเฮียเฮียก็ต้อง cancel ศรีสะเกษ
อ่า ต้อง cancel
บักนั้นนี่แซบบักนั้นนี่แซบ
แสบซีมาอายซีมาอาย
โอเค
ยัง
แสบแบบไฮโดรเจนนะพี่โรยแผลปุ๊บฟองขึ้นฟ
เหลือสอง
อ่าวันนี้นะครับสาวๆกรุงเทพอ่าถ้าเจอบักหมกทักได้นะฮะหรือว่า
อดฟอดฟอด ทักได้ทักได้
หรือว่า inbox ไปในเพจ
เป็นคนโฉดค่ะโฉดค่ะ
ลุงโลดน้อยลุงโลด
น้อยรุ่งโรจน์ N O Y R R U N G แล้ว T O T R O T
และใครติดต่อรำวง อยากรู้ว่านางรำคณะไหนสวยหรือไม่สวยติดต่อมาที่บักหมกได้
ค่ะ เต็มที่
ราคาเป็นกันเองถ้าบอกบักหมกหากองเชียร์ทุกวงบักหมดรู้จัก
ค่ะ
นางรำทุกวงคน
รู้จัก
คืออย่าตกใจนะถ้าเฟซบุ๊กบักหมกเนี่ย
ว่า อืม
จะมีพวกนางรำเข้าไป
เยอะๆอย่าไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ
เยอะ เยอะ
จะบอกว่านางรำที่ไหนเออวันนี้ไม่มีที่ไปอยากไปเที่ยวรำวงที่ไหนโทรมาถามที่นี่ได้ในเพจน้อยรุ่งโรจน์นะคะ ตรงตัวได้เลยว่าเออวันนี้รำวงอยู่ที่ไหนมาเพชรแล้วไม่รู้ว่ารำวงมีที่ไหนอะไรไง มันอยู่ในหัวหมดแล้วเรื่องพวกนี้
เราไปลุ้นกันครับวันนี้บักหมกจะโพสอะไร
นะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยรุ่งโรจน์เขาจะโพสอะไร
นี่นี่ไปใกล้ๆดูหน้าบักหมกบักหมกหันหน้าไปดิ <laughs> อ่ะโอเค
โอเค
หน่อย
ฮะ
ยัง
อะไร
ที่เจ็ดกว่าเอง
เขาบอกว่ายังเขาบอกว่า
ยังยังยัง
อะไรปะ
อยากหอมพี่เพราะพี่เซ็กซี่มากเลยแล้วหนู
โอ้ยา
พี่หนูขี้เหร่อย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบหวงผัวแล้วหัวหนูดี ไม่ใช่หอม ไม่ใช่ เดี๋ยว
นี่ฮะเวลาเมียเขาจะไปไหนเขาจะให้ผัวมาหอมแก้มเขาและถ้าไม่หอมแก้มเมียเขาจะงี่เง่า
ก็ผัวหล่ออ่ะ
นี่ไม่อาบน้ำไม่อยากแปรงฟันด้วย
หอมมากค่ะ
ไปขึ้นรถ
นะสมจิตบอกว่าให้ไปเรียกก่อนเขาบอก
ยังยังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวรอ
บายบายไปแล้ว
มันยังไม่ถึงจะลงได้ไงเล่า
อะไรไม่ถึงเขาอีกนานกว่าจะถึงเนี่ย
กรุงเทพนะไม่ใช่ไอ้นี่
เออ กรุงเทพนะ
อันนี้มันยังไม่ถึง
เออ
เหลืออีกหน่อยนึง
ยังไม่ถึงจะถึงได้ไงอ่ะ ที่รักบายบายสวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ ไอ้มกอย่าขับรถไวไอ้บักมก อย่าขับรถไวเบรกระวังเมียกูหน้ากระมามไม่ดีค่อยๆค่อยๆเลียเบรก
เรียบเบรกเดี๋ยวมันลงไปจอด